สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้เราจะมา รีแอค Official Trailer ของ GAP The Series ทฤษฎีสีชมพู <laughs> ตอมอรีแอคมาแล้วนะ แม่แม่ทั้งหลาย มาแล้วนะนะจ๊ะ หลังจากที่ตอมอได้ไปสัญญากับทุกคนใน Twitter ไว้ว่า พรุ่งนี้เลยไหมเออ แล้วก็มีการรีทวิตแบบงงมาก ฉันแบบเอาเอาจริงเหรอ เออ เอาก็เออ เอาดิ เอาเลย อย่างเงี้ย เออ ก็วันนี้ก็เลยมาทำการอัด react ให้ทุกคนได้ดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไง สีชมพูจะชมพูจริงไหม หรือจะเป็นชมพูอมหม่นหม่นเทาๆ จะมีความสุขเศร้า หรือจะมีความสุข จะมีความยังไงกันแน่นะครับผมเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเฮ้ยลูกหลาวทุกคนเนี่ยจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนเพื่อการเสียเวลาไปดูกันเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค
ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
หุยหุยคุณม่อน
เราคิดถึงพอนมากเลย
คุณม่อนว่ะคุณสามกับน้องม่อน
โตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
หุยกล้องสวยมากเลยอ่ะ Presented by Idol Factory
ไอ้ม่อน ฉันเนี่ยนับถือในความพยายามของแกจริงๆนะเว้ยม่อน แกชอบคุณสามมาตั้งแต่ประถม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ใครแคสตัวละครม่อนตอนเด็ก หรือว่าเมื่อสิบปีที่แล้วเขาไปแคสน้องเบคมาก่อนที่จะมาเจอคุณฟรีน
แถมตอนเนี้ยเรียนจบมาแกก็ยังจะไปทำงานในบริษัทของคุณสามอีกอะ
วีคหน้าจะได้เริ่มทำงานแล้ว จะเป็นครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปีที่จะได้เจอคุณสาม
สิบสองปี คุณสามของม่อน ว้าว
ทุกคน
อะไร
บัมบอนมาแล้ว
แม่ถุงทองหม่อมบอส
หม่อมบอสของเรานะ เป็นคนสวยมาก แต่ว่าไร้อารมณ์ไร้ความปราณีอำมหิตเลือดเย็น
นี่พนักงานใหม่ใช่ไหม เราจะให้พนักงานใหม่คนนี้เป็นผู้ดูแลเพจ
อุ้ย
Diversity Pop ถ้าเพจไม่ได้รับความนิยมอย่างที่เสนอเรามา เราจะไล่ออก
วูแรงมาก แก โอ้ยมอน ฉันเข้าใจเธอนะ มันกดดันนะแก หนูเพิ่งเข้ามาจะให้หนูทำเลยเหรอคะอย่างเงี้ย อุ้ยน่ากลัว ฟีน อุ้ยหามรุ่งหามค่ำ
วันนี้ถ้าเราขายงานไม่ผ่าน คุณสามก็ต้องห้ามกลับเหมือนกัน
อุ้ยสวยมาก อุ้ยชุดสวย
คิดได้แค่นี้เองเหรอ ยังไม่ว้าว ไปคิดมาใหม่
แล้วนี่มันยังมีเรื่องไหนอีกที่เรายังไม่รู้ไหม
ไม่เป็นไรใช่ไหม นี่เราเคยรู้จักกันมาก่อนไหม
ว้าย
ทำงานกับไอดอลสุดที่รักของแกอะเป็นไงบ้างวะ หายคลั่งรักบ้างหรือยังคะเพื่อน
คลั่งรักบ้าอะไรล่ะ คุณสามที่รู้จักอะกลายเป็นคุณสามที่ไม่รู้จักเอาซะงั้นอะ
เอาไม่ออกกำไลเนี่ยทำยังไงเนี่ย
แป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอบอสจะทำอะไรคะ
ในข้อมือฉันเนี่ยห้าล้านบาทนะ
โอ้โห
กำไลกับผมอันไหนงอกได้
ผมค่ะ
งั้นเราต้องตัดอะไร
ผมไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ยิ่งได้ใกล้คุณสาม
ยิ่งใกล้ยิ่ง
ก็เหมือนยิ่งไกลยังไงไม่รู้
ทุกคนรู้ใช่ไหม ว่าเราพยายามบริหารบริษัทนี้อย่างดีที่สุด เพื่อให้ทุกคนอยู่กันเหมือนครอบครัว
อุ้ยอุ้ยตัวว่ะ
แต่เรามีคำถามว่ามีครอบครัวที่ไหนบ้าง ที่คนในครอบครัวได้กันเอง
อุ้ยอะไรอ่ะ
จำไว้นะ ถ้าคิดจะอยู่บริษัทเนี้ยต้องเคารพกฎให้มากๆ
กฎอะไรเหรอคะ
กฎห้ามพนักงานในบริษัทคบกัน
ว้าย
ผมสัญญา
แต่จูบกับบอสเลย
วิถีทางเพื่อไม่ให้ความสุขของคุณหายไป
คุณเกริกนี่ใครเหรอคะ
คุณกล้า
ของเรานี่แหละหุ้นส่วนหม่อมบอส
เขาเป็นแฟนกันเหรอคะ
ไม่ใช่แค่แฟนกันนะ แต่เขาเป็นคู่หมั่นกัน
ว้าย
สามไม่อยากแต่งงานกับเกลิกค่ะ
ไม่ได้
ว้าว
สามต้องยอมรับความจริงนะ ว่ากฎหมายของประเทศเรา ยังไม่รองรับเรื่องแบบนี้เลย ถ้าเชื่อฟังย่าเหตุการณ์เลวร้ายแบบนั้นก็คงไม่เกิดขึ้น
สองคงแต่งกับผู้ชายคนนี้ไม่ได้หรอกว่าสองมีคนที่สองรักอยู่แล้วค่ะ
ย่าอย่าบังคับให้สองไปแต่งงานกับผู้ชายคนที่ย่าเลือกให้เลยนะคะ
คุณสองย่าต้องเสียหลานสุดที่รักไป เพราะคนที่ไม่เหมาะสม
อาจจะมีเรื่องร้ายๆที่ฉันไม่
อุ้ย
อยากเป็นคนเห็นแก่ตัวที่ฉุดคุณสามไว้อยู่กับม่อนแบบนี้คุณสามควรไปใช้ชีวิตอย่างที่ควรจะเป็น
เพลงดี
นี่เป็นบ้าวิปริตผิดเพศไปแล้วเหรอ ไปเลิกกับมันซะ
เราขอโทษนะม่อน เราไม่ชัดเจนเอง เราแย่เอง
อุ้ยมีเซนเล่นด้วยว้ายมีเซนเพลงไอไอเซสิมว้าวว้าวไอ้ไอ้บันบันมันบันมันมันแม่มิวกี้แม่มิว <laughs> กูวนอยู่ที่สามรอบแล้วเนี่ย แม่มิวกี้ก็เล่นแรงมาก ฉันอยากรู้ ฉันอยากเห็นเลย เพราะนางคือคนหนึ่งที่รณรงค์ แอล จี บี ที มากๆ ขอแนะนำฟรีนเบกกี้ เบกกี้รีเบคอาร์มสตรองอุ้ยแสงสวยมากเลยอ่ะเฮ้ย
ทำไมเวลาเราอยู่
สวยมากเลยดูดูดู flare ดิอุ้ย
ใกล้ตัวแล้ว ใจเต้นแรงแบบนี้นะ
อ้า
พรุ่งนี้เราก็จะรอบอกรักตัว
ว
มะรืนนี้
ว้าว
หรือวันต่อๆไป
จูบเยอะจังเลยอะเรื่องเนี้ย อุ้ย อุ้ย ทุกคืนวันเสาร์ ห้าทุ่มสิบเก้าพฤศจิกา ช่องสาม เอช ดี และ YouTube Idol Factory <laughs> ตอมอรีแอคก็จบไปแล้วนะจ๊ะ พี่ๆน้องๆ แม่ๆ ลูกเหล่าทุกคน ไม่รู้จะพูดอะไรเลยจริงๆ แต่บอกได้เลยคำเดียวว่า แกความปังมันต้องมา เพราะเรารู้สึกได้ถึง production ที่ยิ่งใหญ่ คือเรารู้สึกว่า first impression ของซีรีส์หลายๆเรื่อง ต้องมาพร้อมกับ production ที่ยิ่งใหญ่ นักแสดงเล่นดีแค่ไหน ถ้า production ไม่ใหญ่ยิ่ง ก็จบ แต่เรื่องนี้เนี่ยเราสัมผัสได้ถึงกล้อง เลนส์ แสง สี และก็เสียง มันเป็น feeling ของแบบการเปิดศักราชใหม่ของซีรีส์ยูริ เป็นครั้งแรกในประเทศไทยจริงๆ ที่เราได้เห็นความแบบผู้หญิงผู้หญิงเนาะ costume ก็ดี makeup ก็ดี มันดีกว่าตอน pilot แบบทวีคูณจริงๆ เราบอกได้เลยว่าซีรีส์เรื่องนี้ อาจจะทำให้ทุกๆคนน่ะได้มาเห็นอีกมุมมองหนึ่งของความที่ผู้หญิง รักกับผู้หญิงก็เป็นไปได้ เออ บอกได้เลยว่าทุกคนจะได้รู้จักความลำบากในการที่ผู้หญิงสองคนจะมารักกันอย่างแน่นอน ในที่ผ่านมาเราจะเห็นผู้ชายกับผู้ชายรักกันมาเยอะละ มีทั้งสมหวังผิดหวังบ้าง แต่เนี่ยคือการเปิดศักราชใหม่ของการที่เราจะได้เห็น ผู้หญิงกับผู้หญิงรักกัน และทุกคนจะเห็นว่ามันคือสิ่งปกติ ก็หวังว่าทุกคนจะติดตาม GAP ยูริและก็ตอมอรีแอคกันอย่างแบบใกล้ชิดนะครับผม ซึ่งตอมอก็บอกเลยว่าตอมอจะเริ่มดูไปพร้อมกับทุกคน โดยเป็น new user หรือ user ใหม่ไปพร้อมกับทุกคน เพราะว่าตอมอไม่เคยอ่านไม่เคยรู้ไม่เคยอะไรมาก่อนกับเรื่องนี้ แต่เรารู้ว่าลูกสาวเราเล่น เราก็อยากจะได้ความแบบสดๆใหม่ๆจากเรื่องนี้ เราจะดูไปพร้อมกับทุกคนนะจ๊ะ หวังว่าทุกคนจะดูตอมอ React เป็นเพื่อนกับทุกคนเช่นเดียวกันนะครับผม ยังไงก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมและฝากกระแสที่ทุกคนอยากให้ตอมอเนี่ย React GAP ทุกๆคนเลยนะครับผม และขอบคุณทางผู้ใหญ่ทาง Idol Fact ขอบคุณล่วงหน้าไว้เลยนะครับผมที่ในอนาคตเราอาจจะได้เจอฟรีนไหมเจอเบคไหมเจอลูกน้ำไหมหรือเจอคุณเกริกไหมพี่เฮงของเราไหมนะครับผมก็ฝากทุกคนไปเป่าหูดองแฟกด้วยนะครับผม <laughs> สุดท้ายนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะไปละอันยอง